สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมน้ากานต์ ชาแนลนะครับ ก็ ขณะนี้เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีนะครับ เราก็อยู่ที่สวนครับไปตัดหญ้ามาแล้วก็มานั่งพักผ่อน อันนี้มาทำหมาย ตกหลิวครับเป็นหมายเดิมนะครับ ที่ ใช้ทุกปีครับก็ปกติปลาที่นี่ก็จะมีพวก ปลาขาวหางแดงเยอะนะครับ ปีนี้น่าจะเพิ่งมาครับยังไม่กินเยอะนะครับน้ำแดงอยู่ น้ำเริ่มลงมาแล้วครับนี่ครับบริเวณร่องสวน อากาศครับ อันนี้คือเป็น ร่องที่อยู่ในสวนนะครับ ก็จะไหลมาจากคลองข้างบน ก็เป็นคลองสาธารณะเหมือนกันนะครับ นี่ที่เราติด คลองสาธารณะ อันนี้ก็จะเป็น ร่องสวนเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นคลองสาธารณะเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าสามง่ามนะครับ เป็นเหมือนง่ามหนังสติ๊กนะครับ ก็จะไหลลงไปด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะไปในท้ายหมู่บ้านนะครับ ก็จะล้อมรอบหมู่บ้าน จึงได้ชื่อว่าบ้านคลองสารพานะครับ ชื่อคลองสารพามาจากการมีคลองนะครับ ก็สารพาน่าจะหมายถึงว่าประโยชน์เยอะ สาระ ก็คือมีสาระครับสารพานะครับ ก็พามีประโยชน์นะครับก็น่าจะใช่ครับเพราะถ้าผมแปลไม่ผิดนะครับ นี่ครับ ก็อยู่ที่คลองสารพานี่คือแม่น้ำคลองสารพาของเรานะครับ ความลึกเหลือประมาณสิบเมตรนะครับ แมคโครขุดนะครับ เวลาลอกคลอง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณกระท่อม อันนี้เป็นกระท่อมน้อยรอรักของผม สร้างเมื่อหลายปีก่อน แต่ว่าช่วงหลังมายังไม่ได้มาดู พอดีไม่มีเวลานะครับ ช่วงนี้ก็มีเวลาละก็มาทำความสะอาดนะครับวันนี้ เช้านี้มาถางหญ้า อันนี้ก็จะเป็นกอไผ่ ใครไม่เห็นไผ่ด้านขวานะครับ นี่คือไผ่ด้ามขวานนะครับ นี่ครับ ก็ เป็นบรรยากาศที่ดีร่มรื่นครับ มีไม้ใหญ่เยอะ อ่า ตรงนั้นจะเป็นเขาเรียกว่าต้นไข่เน่านะครับ ก็จะเป็นไม้ที่ตาเขาปลูกไว้เพื่อกั้นน้ำเพราะรากมันจะ มีประโยชน์นะครับ เพราะรากฝอยมันจะเยอะมาก มันจะกั้นน้ำได้ กั้นดินทลายได้ แล้วก็ไผ่เหมือนกันนะครับ ก็ตาเขาก็จะปลูกไว้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นนาเขยปลูกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ของผมนะครับ ยาวคลองนี่จะยาวมากนะครับ รอบลงพื้นที่ประมาณหกไร่นะครับสำหรับพื้นที่ทำเกษตร ก็กะว่าที่นี่ก็จะทำเป็น ที่พักทำเกษตรทำโน่นทำนี่นะครับ ช่วงวัยเกษียณจากโรงงานนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำงาน สวัสดีครับ